ส่วนความเคลื่อนไหวของนายกนะคะสัปดาห์นี้ลงพื้นที่ภาคอีสานค่ะช่วงเช้านี่ไปที่อุบลราชธานีนะคะก็ไปพร้อมกับรัฐมนตรีจากทุกพรรคเลยแล้วก็ย้ำถึงความเป็นปึกแผ่นของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะซึ่งที่ลงพื้นที่ไปรอบนี้เนี่ยก็ต้องย้ำบอกว่าอีสานนี่ปีนี้ต้องไม่ท่วมนะคะพาไปดูบรรยากาศกันก่อนค่ะที่ท่านนายกเดินทางมาถึงจุดแรกที่บริเวณอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะไปติดตามโครงการก่อสร้างแยกต่างระดับแล้วก็ทางหลวงหมายเลข 226 เพื่อแก้ปัญหาการจราจรลดอุบัติเหตุนะคะปรากฏว่ามีเรื่องตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะเพราะว่ามีงูตัวเล็กๆนี่นะคะเลื้อยเข้ามาตรงเต็นท์ที่ประชาชนมารอต้อนรับนายกเนี่ยแหละค่ะเนี่ยค่ะงูนี่มานะคะคนก็แหวกเลยหลายคนก็ตกใจลุกหนีกันกระเจิงนะคะซึ่งคนที่เป็นพิธีกรก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่รีบจับพูดเป็นภาษาอีสานบอกว่าไม่ต้องกลัวเป็นเรื่องดีช้างเหยียบนางพญาเหยียบเมืองนี่ค่ะแม้แต่งูนี่ยังออกมาเจอนายกนะคะกลายเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นให้กับวงนี้ไปค่ะ
บ่ต้องย่านพี่น้อง งูที่เพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นเอามานำ นะครับงูมาให้โชคคุณแม่ ผู้ใดเห็นงูคนนั้นจะโชคดีนะครับไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วนะครับ อุตส่าห์บอกว่าไปแล้วเจ้ายังมันโยกไข่งูเบิ่งอยู่ เอา ขอให้ผู้จับงูให้เจ้าถือเลขท้าย2 ตัวซะเด้อ ส่วนรางวัลที่หนึ่งผู้นางอยู่นี่จะเอาดอก
และนายกก็ทักทายกับประชาชนที่มารอต้อนรับนะคะมอบผ้าขาวม้าให้มีบรรยากาศการถ่ายรูปสวมกอดกันอย่างเป็นกันเองค่ะล่าสุดนะคะที่น่าสนใจก็คือช่วงที่นายกลงพื้นที่เนี่ยใกล้วันสำคัญบางคนก็เลยถามเลขทะเบียนรถกันไปนะคะบางคนนี่นำปากกามาจดด้วยกลัวจะลืมเนี่ยค่ะวันนี้นายกนั่งรถทะเบียน8กไก่ผพึ่ง1127กทม
ค่ะ
นี่นะคะจากนั้นเดินทางไปที่ศาลาประชาคมบ้านพึ่งออกและมาถึงเนี่ยก็ทักทายกับชาวบ้านนะคะซื้อลอตเตอรี่ที่แม่ค้านำมาขายด้วยซึ่งแม่ค้าบอกช่วงนี้งวดนี้เนี่ยขายไม่ค่อยดีค่ะนายกก็จะซื้อ27เนี่ยแหละที่เป็นเลขทะเบียนรถนะคะปรากฏว่าแผงนี้ไม่มีก็เลยให้คณะทำงานเนี่ยเลือกบอกเลขอะไรก็ได้พอไว้ใจ นี่ค่ะแล้วก็จุดนี้นะคะท่านนายกรับฟังบรรยายสรุปเรื่องของการบริหารจัดการน้ำสอบถามถึงสถานการณ์น้ำในปีนี้ของจังหวัดอุบลว่าเยอะกว่าปีที่แล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็กำชับว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำไม่ท่วมปีนี้ก็ต้องไม่ท่วมขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็ยืนยันว่าปีนี้เอาอยู่ค่ะแล้วก็จุดนี้นะคะนายกไปพูดคุยกับชาวบ้านแนะนำรัฐมนตรีที่มาร่วมลงพื้นที่ซึ่งรอบนี้นี่หลายท่านเลยนะคะแสดงให้เห็นถึงความเป็นปึกแผ่นของรัฐบาลนี้แล้วก็ย้ำว่าหนึ่งในเรื่องด่วนก็คือการจัดการน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนี่แหละค่ะ
ค่ะ ท่านรองนายกอนุทินท่านรองนายกสุริยะท่านรัฐมนตรีวราวุฒิท่านรัฐมนตรีธรรมนัสท่านรัฐมนตรีช่วยเกรียงและธรรมนาพรท่านอรรถกรนะครับวันนี้ก็ ที่กล่าวมายาวเนี่ยมีท่านหลายท่านมาเนี่ยพี่น้องคงรู้ว่าเรารัฐบาลนี้เป็นปึกแผ่น นะครับมีรัฐมนตรีรองนายกจากเกือบทุกพรรคขาดรวมไทยสร้างชาติอันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านมาในวันนี้เนี่ยเห็นถึงความสำคัญของปัญหา ของพี่น้องชาวอุบลผมเชื่อว่าเรามีนโยบายระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครบวงจรทำให้จังหวัดอุบลราชธานีและอีสานตอนล่างเนี่ยจะไม่ท่วมไม่แล้งตลอดไปนะครับ
เสร็จจากอุบลนายกและคณะก็เดินทางต่อไปที่ศรีสะเกษนะคะ ไปหลายจุดค่ะ ช่วงหนึ่งเนี่ยไปเยี่ยมบูธของดีขึ้นชื่อของศรีสะเกษนะคะ มีชาวบ้านนำกล้วยหอมมามอบให้ค่ะ บอกว่าให้กล้วยจะได้ทำอะไรกล้วยๆนะคะ
อืม
แล้วก็มาศรีสะเกษแน่นอนต้องได้ชิมทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษด้วย ก็ถือว่าลงพื้นที่ก่อนที่จะมีการประชุมครม.สัญจรกันที่นครราชสีมาสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
1-2 กรกฎาคมค่ะ
จันทร์อังคารนี้